มันเหิวขามันเหยวใส่ตำลังอีกวะอัดเใ็่ซุกมาถึงใส่ก็เคยเคยเคยนะนี่ทั้งไรหมูเนี่ยจุ๊ยจุยเนี่ยก็แห้งบัดแล้วสาวดาววะแซวดาวมีเรี่อสาวดาวแาวดาวเหรอแล้วสาวดาวก็บัดสมบูรณ ตึงก็ใส่ไลายเนียมเมนูเพชรข้ามันนี่จัดไปกินเมนูเสพเสพน้ำปลาอมพละอัำปลินยี่ยัมปลินเยนี่ย <c oughs> <c oughs> มันหยวคามันเหยวเออใส่รลดสิเป็นนีซะส้มนั่นบ่โอ้โยได้แล้วสนัก็โอเคแล้วเสะพูกัน,อ,น,นอัมพรนส้มเหตการใส่โรดเส็บๆรถไม่ได้เห็นเหตปีนี้ไม่ได้ไปให้เยอะเลยเนาะ ให้ตัวเจ้ากล้มมันไม่ได้ไปใกล้เลยตัวให้เจ้าได้ใหอายเจ้าเด้แม่น,<ห>น,น,นมาให้อายมากมาพี่น้องมาเบิ่งเมนูสาวบ้านป้าเฝัน,นเฟสเฮดแบบเมนูอ่แ <c oughs> บบบ้านๆ <c oughs> ก็คือกินง่ายอยู่สบายแบบบ้านๆพื้นๆเลยพี่เฝันสเ็ดสูสส่เบาตุกแล้วก็ครอบครัวก,กิน ที่ว่าชีวิตแต่ละวันของน้องคนนี้นแต่ละมื้อนี่มัน,น,มมน,มนกินน้ำม้เนาะเรากินข้าวละละแล้วก็แล้วเมื่อนี้โอกาสดีประตุกมาแล้วก็เขาได้หมูพร้อมก็เลยได้กินมหมูนสแสบแล้วนี่เป็นจัดมันในคั่วคนคั่วกระดูกหมูว่าซิ้นหมูป้า อัในใดใหม่ๆนี่ยคัดเยอะ <c oughs> อันนี้ก็คือสิคักยุ่งก่อนเทดดีวยบยอ่งใครอยู่บ้านเจ้าบันนาวบ้านไหนบุรียู่เป็นเสียงเด็ดแน่บ้านเจ้านาวนอ้บดรเห็นนั่นเสียงเด็ดเลย หนาวเย็นจี๊ดเลยความเย็นโอ้หมกตัวแหย่เป็นแล้วนะกิ่นส้มเล็เลกเลยนี่ใส่ส้มหมกถัวแหย่เครื่องปรุงนี่ใส่ยังไงจะใส่นี่ใส่ข่าโคชิคายเออข่าโคชิงไข่พริกเออมเผ็ดเนาะเกลือเป็นปน,นัวแล้วแล้วเมนูง,ง่ายๆอาหารลักลักที่คนปรุงก็คือเกลือเป็นนัว <laughs> คอยยังไม่ใส่เกือบหมดเลยนะใส้ตำลังอีกว่าเออมาชิซุขมาถังใส่เออคอยเคยเคยนะนี่มีบดเธอลืมบดลืมเลยยานว่าลืมมันปุงมันปุงเลยปุงเลยเลยเพราะงี้ดอกไฟเจ้านี่ก็หุ่งคักอยู่วะอะไรคักแจ้งอยู่วะแจ้งยังบอกแจ้งปันไดนะ พูด้เจ๊งเมไหรพอพอเห็นหุ่งเนาะหนึ่งดอกไฟเพื่นดอกไฟตัวไว้ซื้อนี่ประมาณดอกละดอลลาร์เศษนี่แหละไปหุ่งหุ่งจนเสพตาเจ้งเห็นมันเลยนี่เงินเจ้าหุ่งข้าวกลีนะบไหมหมักแจงหมมักไอ้มักแจงแจงเจ้าบหมักคอยมัดคอยนั่นได้จังหวะรลดลดไปตัวนี้คือมันน้อยแต่จบแล้วไม่ใช่พูดแจง ไอเอโดนมาใส่โอ้มันนาน่าดิบบุมีค่าดิบรับประกันนีคับประกันคัาประกันสามเดือนมันมั่นโบโบทนะดอกไฟเนี่ยเออน้าเอามานั่งนลตั้งน่ตั้งมีกับบนั่งคกเนอได้ยินเสียงนกเสียงหนุยจ๊ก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 นิดห่อนเพิ่ไกไกละีน้อย แซ่บอร่อยจังเลยอร่อยจังฮู้เมนูอาหารแซ็ตแซ่บไปเลยกินข้าวนอนกับอาหารได้สิบเท้องมันก็บวมห้องเลยห้องกินนั้งไงมันก็ไ่ในห้องห้องเลยไอ้เลยมันเราบ่อยากบ่อยากมันเนาะ ทองไอ้มันมบ่อยากบ่อยากเนาะไม่กินยังเสาะหมูป่าหมูป่าเนาะมันหอมในนี้ได้ผงหอมเรียกบริกเกตขึ้นมากผงหอม,มอไหม,มไ่ใส่ก็มันยังน้อยมันยังน้อยไ่ใสก็ได้เนาะเอาเพิ่นแพงผัพี่น้องผงหอมเพิ่นทิลุมพอมาตัวว่าบริกเกตผงหอมมาใส่ป่ะโนอะ้ยมันยังน้อยขนาดมันใหญ่ก้อน จะไห้ตุกมาตลอดเล็มเล็มเล็มเก็บเอาใส่ตลอดตายมาตายย้อนเจ้าเลยมาดูโพดอเหรอมาออต้าเมนูอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยชิมกก้มันก็คือชิ้นัวคักเนาะมีนัวมันในนัวเผ็ดในนะเผ็ดบ่หูอยู่กับเผ็ดเนาะตาอใช่มาว่าเผ็ดเ,เ,เหรอได้ไอ้ก็กินได้มั่อเจ้าเผ็ดกัน ซัมนี่แหละซัมนี่เราโอเคกินคันเกิดเนี่ยก็กินบ่ได้ประมาณซัมนี่แหละเอาไปกินตำอยู่ห้าในเต็กได้แห่งเผ็ดเผ็ดผักปาดนะใช่ไหมมือไปให้นะมือเนาะไปทางเอาแห้งบ่เอาแห้งช่วยเขาช่วยอันใต้ป่ะช่วยนะส่งพ่อเมียบ่เขาทางโอ้ แต่ละปีมีแต่เจ้าไปช่วยแล้วเขาละมาช่วยเธอเจ้าครับเ,<ะ>เข้าชกคนได้ห่าเป็นหลายคนเออช่วยกันเนาะต้องได้ช่วยกันพี่น้องร่วมด้วยช่วยกัน <c oughs> <c oughs> อลิบลิบกันชีบเงินคักๆแล้วเพิ่นเป็นคนที่วนะ่าเวียกเือนเวียกซานนี่เป็นมาก <c oughs> <c oughs> เงาวพิงได้สเงาพิงไฟดาบนายมือเลยหนาวแลเห็นลูกสาวเจอโบน้ำน้ำลายมือแล้วหนาวแล้เหนลูกสาวอาบน้ำน้ทุกมือนี่โบหนาวเลยคันท่าอาบคันท่าอาบแล้วหนาวหนาวเข้าเต็๊กหนาวเทหนาวว่าเลย อันนี้เดาบ่มืนนี่คิดได้จ้ะเอ่าลิขิตกับคืนพูดเมันอาบเออเด็กๆพูดเขากันนอนพุนมันอาบขู่ครูืนละบ้านละทางวินนั่แล้วเนาะถ้ามีห้องน้ำใครแน่เนาะมีห้องน้ำอาบห้องน้ำเห็ดห้องน้ำยิ่ใหญ่กุ้งกวางอ่าเอาเห็ดอ่ะปีนเห็ดมัเป็นราคาห้องน้ำเหรเห็ดจะได้สะดวกสบายแค่คนมาตลอเนาะมาได้เนเนี่ย เลื่อยไหมนี่ลประเทศของน,น้ำปลาพุ่นแหะแขกค,คนก็ไอแขกคนเขาป้าอ๋อไปแห้งแล้วหมูไหลกลืนหมืนหน่วยเก็บกู้นะทางไหลไหมูเนี่ยจุยจุ๊ยหมูแห้งมีห้องน้ำนี่เลื่อยฝานี่ใส่เนาะเลืล่อยไม่ฝานี่ใส่นี่ครับ บบมีไม่บล็อกกันเนาะบบมีบล็อกเนาะได้แล้วสบายอลิศเป็นสาวเลยมีห้องน้ำถือว่าครบเลยนะอลิศกระเฮือนก็ได้ลเลยวนี่เฮือนกำลงัง,งนึ่งมีห้องน้ำครบสบายอ <c oughs> ยู่เห็ดกินก็เต็มมั้ เงินเป็นเงินเป็นราคาเงินเป็นราคาต้นไสแดงานได้หรออย่นงไงนเครื่องปิ้งคุยเสนาบินทำให้เสนาบิซ้ำกันนั่นแหละซ้ำกันนี่แล้วเจ็ดแปดร้อยนี่แหละแปดร้อยเก้าร้อยขึ้นๆลงๆนี่ เขาซื้อได้ทุ่คนได้โอ้เขาน a n บัดล้นวสาวดาวเรอบัดเลี้วสาวดาวว่ะเข้าดาวอ้เข้าดาวาดแบบนี้เขาเขาเขาปิดอันช่วงใกล้ช่อดปีใหม่นี่เส่ทงท้ายปีเก่าต้นไม้ส่ทงท้ายปีเก่าต้นหักปีใหม่นี่ เขาแค่คนเขาเมื่อบ้านเมื่อแล้วเขากินกุศลกินบู้ไหมกินกุศลกินอีสั่งมัดวันคิดสมัดวันคิดอีสัง,งเขาแน่ชาดาวหลายแนวแล้วก็วันสาวดาวแน่เ <c oughs> ข้าดาววันแท้เลยสาวดาวนี <c oughs> วว <c oughs> ่เรียกสาวดาว,เ,าาวเ,เออกันยังอีกประมาณทิศหนึ่งสองทิศเขาก็เปิดปกติคือเก้า <c oughs> บปกติล่างเราบุหมูเนาะ สาวดาวหรอแล้วสาวดาวก้อนหมูกับบุหู้เนาะไทยสิเาในมันบุสุกหรือเปล่าดิจะซีบมังอ่ะจีมต้อน่ะอ้ใส่น้ำมีน้ำแข้งฮะใส่น้ำีกว้เด็ดย่ามันบุสุก มันซุกแล้วกลายมาซุกแล้วนั่นคั้นมันซุกว่านั่นซีดมันกับโมเสบแหละดิบดิบหมูหอาเอาเลยค่ะเซุกแล้วพไปชิบปี๊าอาีิยยะบมซุกมันโคเนื้อนั่นจะมันเชิญน้ำไม่ได้ไหนน้่นนะการนั้นแหลรกใช่ปะมันซุกแล้วค่อยว่านี่นะบมซุกจะปะเกรย์นหนึ่งวันสีกระดูกนใหญ่ๆมันซุกแล้วนี่คั้นมันบมซุกมันเป็นสีแดงอยู่ อันนี้จนซีนจนคอจนคอลงเลยมันก็บเพาะเสบแหละเพราะว่านะเคยเอา้าตามสูตรเจ้าเลยเจ้าเฮ็ดมันได้เฮ็ดตามเจ้าใส่น้ำอีบ่โอ้ไซด้วยยานหรือว่าใส่น้ำอะเอาไซด้วยยานบุสุกนี่พี่น้องเอ้ยบุษุกะระแบบกัะสุกบุสุกนี่เป็นไม้หมอ แช่ผู้กินหอมตุดยเลยขนาดยังโบทันใส่เครื่อ,องปรุงในนี้เลยใส่เครื่องปรุงให้อร่อยอย่างนี้ใส่ยังใส่แบบใส่ผักเออหอมนะ้ำผักอันนี้เพิ่ยังนี่ <Okay. S 1> เออเนี่ยเออขิงใบ <Okay. S 1> ขิง oh. หอมผักเลยกระตมมะฮุ่งเนานะแซ่บเนาะนั่นเออลาปูนี่แหละพอได้กินนี่ มาแตงเพเลยมาแตงค้างนี่บ่ตงเนอวันันั่น้นัและเสพมัเาทรเออขาวานพอได้ตำกินเี่มไได้เสรเทกินฮะมน่เัเโทรศับเออสมมติว่าเครื่องปรุงเขาใส่หลายเนืจะใส่จังเนว้อไห พอเห็นในโทรศัพท์เขาจะตามเล่เขาบมีบมีเครื่องใส่ครบด้ใ่ไหเนาะเด้เอามีจำไดิคนมีจำได้ก็ใช้ชำนั่นเบิ้งน้ำมูมูก็เห็นในโทรศัพท์นะเขาควบนไ้แห้งๆแล้วเขาใส่น้ำเออเออควบแห้งใส่น้ำใส่น้ำเติมเ้ยจะเลยเห็ดเห็ดน้ำเขานะโดยใชบอะไรบ่นี่้แบบ เอาไซอีกแหลนะอน,นอะ้วาา่อาใส่โอ้โห <c oughs> ให้มันแห้งแห้งแห้งคักอะไรเลยแห้งจะมีนม้ำเลยนี่เอาน้ำไซอีกอ่อนอพราะ่ามีแต่ซีมมันให้มันฟดแล้วก็ซีมมัน <c oughs> รสชาติแบนี้ให้อลิศซีเบิ้งรสชาติอร่อยอร่อ,อยตั้งแต่มาบนยูบีเซาเนา้ต้องเล่นไม่ยังแค่เฉดาวน์นะจออะไรนะขึ้นบออไว้นี่อะไรเอาไว้แหละน,นี่โอ้ยนี่นจะได้มะนาเลยนี่เออนี่นี่นี่นในในในสิครัวครัวกระบกอกวะนี่ภาษาภาษาทาเจ้าเอิ้อนยัง ละกายละกายละกายมะกระ buck จะเจ็บคอจะกินมากอันนี้แห้งเจ็บคอโอ้ยกินแหลมหมดมือกินเชือกข่าเงี้ยไหมเอ้ยมะกระ b u c เจ็บคอเลยเออกินอะไรขั่วก็มันยังกินเนี่ยอ๋อช่ำใบแกะนี่มันเพาะอ้อเนี่ยหักบีบนี่จะมันอ้ออันนี้ดิบกับซุกนี่ตัวได้เสร็จโอ้ชุกเอ้ยแช็ดมันมันเนาะไปพุ่งกระขั่วเนาะขั่วแล้วก็กินกับข้าวเนาะเออ ทา่้กินมะกบกกับข้าวหัอตายจัมั้งวันนี้จะกินยังให้กินกระบกกับข้าวเขากินข้าวละละแต่เอ้ยกินข้าวละลาใครกินกระบกเอ้ยกินกับแก้วกับมีห้าวถ้าใครกินกับกระบกนี่นะน้อ้ยไปพบคุณกระปูเอ้ยกระปูแล้วก็แซ่บนะโอ้ยมันไม่ได้มือไปแซ่บ จีบอกกับค้่วคั่กๆเลยแหละมาป่นใส่ไวายใส่อย่างโอ้ยสุดยอดเลยตั้งกระเปแต่แล้วหูดเข้าไม่ได้อยู่เฮนเลยได้ <บะ S 2> เป็นอยู่เฮนเลยการเอ็ดเวเอ็ดอันนั้นเอ็ดอันนี้ตั้งแต่แล้วมางแลวนี่อันนั้นแลยนะแต่แล้วเวียงนี่ยัง <c oughs> <ๆ>บนนั้น <c oughs> บนนั้นอยู่เลยเอา้อาๆๆวกระชันยึดทางไ้หละบ่อยู่คุดมเป็นต้นเดี๋ยวนั้นเห็นมีแต่ไม่ได้ทางดินเนาะ ราคาบวไปบวมาก็เลยไปทางให้ก่อนราคาไม่ไปไม่มาเพลินอันไปทางให้จากมือเลยหอดไล้เดือนเอออยู่หอดอยู่หมดลได้เดือนนี่นะสิแล้วแลนะสนอเอออยู่แล้วแล้วทางทางเนี่ยตะบักมันนี่เออย่างก็โม่น้าทางมาย่างก็มีเฮงนึงชามชามนี้มีกระยาจะแล้วเนาะโอ้โจโบได้เห็นหัวปะโจโบได้เอ็ดหัวใหโอ้ยอันโบเห็นให้นะโบได้หัวที อ้าวไม่ได้เฮ็ดโฮวเลยก็งูงบานฉบอเอ็ดทางบานฉบอนี่ทางชอชูชเนี่ยย่านบคือบวนพ่อเฮ็ดเนี่ยโบดเฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวเนี่เออนั่นจะไม่ได้โฮวนั่นนะอันนี้ไก,ก่กูเก้าอีกเออไก่มาคือบานฉบอพุ่นนะโอ้แห้งไก่ดีเนาะแต่ละปีต้องได้ทางหมุนเวียนยนั่นเลยนเนาะเฮ็ดไห้หเฮ็ดหน้าผมว่ามีน้ำเนาะเสียดายหน้าที่เจ้าเนาะ นีหน้าแต่บบมีน้ำาหมน่ะพอดีแหละน้ำบังสงวนนั่นดูดมาใส่ดูดได้ดูดดำอ่ะบัดนั้นอ่ะเอาเงินไปชิลกับชูนน้ำมันน่ะดูดตลอดเนาะดูดตลอดอ่ะดูดกระเยอะดำนั่นเจอพอแล้วเห็นอีทูบนห่วยแล้วเช่นนั้นแหละมีได้น้ำอ่ะห้วยมันต่ําห้วยมันต่ํากัวนั่นเนาะห้วยมันต่ํากววหน้าเนาะหน้าสูงกัว ขณขะขขต่้มก่าห้วยในภูที่ปิ่งเขาน่านเลยเนาะอ้วววอันนี้คือสาเหตุที่เพิ่นบริเุทธิ์หน้าพี่น้องเลยเพราะว่า,าบ่มีน้ำพระหน้าที่จริงหน้าเพิ่อนกูเข้าร้อยกระโบนี่บอกก็ได้หลายหน้าเพิ่นนี่ก็ได้เห็นแล้วมาตุกเห็นบ่นแห้งแล้วหน้าเพิ่นนี่คักเป็นเนื้อเลือดรสชาติเป็นเนื้อเลือดอร่อยไหม เซ็บมาเซ็บ,ไป,บไปไปนะครัเซ็ <laughs> บแล้วโอ้ยเฮียงเว่ยวโอ้ตกใจไม่เท่า <laughs> ตกครัวหากนี่ก็ตกใจละ <c oughs> อ้าวเมนูแซ่บๆมานี่ ไเลีิฟาดยกส่งเลยตัวนี้แล้เป็นมักกระมูงนี่นมันไม้ยกหนึ่งแล้วตัวนี้คักจงไว้เลยไหมจงไว้ให้ข้าเจ้าเฮ้ยเสียบอร่อยจังอา่าก็เสียอร่อยขนาดเลยนี่เอา้าจัดไปพิกเอ้ยอา่าแบบนี้แล้วเมนูเมนูอาหาร เลือกกินเลยพี่น้องนี่อันนี้ซัดป,ป่ามาบัวเฮาตัวนี้อันนี้อะลีกรวงเนาะอะลีกรวงอะลีกรวงอะหรือว่าหมูป่าพี่น้องเดี๋ยวโดนเทือดได้สิได้กินอันนี้เด้อันนี้คงดีเนาะนี่อาหารอร่อยอร่อยมาแล้วเอามาวานนี้เฮย้ยกินน้ำกันเลยเขามากินน้ำกันพร้อมกันเลยแม่เด้อ มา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 เจ้าก็พร้อมกันเลยมันต้องเซตนางมิกเด้นางมิกไปลินแล้วมิกมิกไปลินแล้วเนาะมิกไปอยู่เลยเอ้วอลิศนั่งทางพุทธงานเนียไปหาเหตุงานไปชาวมิกเออคืาบ้านผ้าพุ่นเออได้ชาวพันเงินหมูไปกับใครเน่ยไปกับคุณดูบานเนี่ยโอ้ไปรับจ้างเออรับจ้าง เก็บเม็ดนะเก็บมันต้นใน้าฟานกี้มดมือเออมดมือบืมทหาเจ้าบทหาไม่ไปบ่มืออื่นมัเอามาอยู่ไปอ่ะมันนี่มาทาไม่ได้ไปมันอยู่ไปชาวบ้านมุกคนนี่เลยไปเก็บชาวบ้านมุกด็กน้อยเนาะซาฟานก็ถือว่าสุดยอดแล้วเจ้ามาเอาอเมเมเราจะเอาเงินกันได้ไหมเดี๋วเราจะรับเงินกันได้กันเป็นลิ้นกงไก่ดองนี่เด้เออโอ้ยเก็บมาแกันนีลักนอนดูเออดองดองไผ ดองเดินนี้เดินอีเม็ดนี้อ่ะฮึนชีกชีกหนชีกข้าเหมเออดองคนบ้านเนี้ยเออนหบ้านหนักเงินกันนะจินโคตรใหญ่นะเอากินมาเนี้ยริตรเลยแซ่บเอากินกินกินมาได้พอเด้อยข้าวด้อนี่มาเด้เอฟซีทุกท่านอ่ามากินข้าวยกสองงานสาวลิตร แล,ออล้วน้องอลิสเพิ่อนเพิ่นกินนกไม้แกงนกไม้ไปแล้วยกหนึ่งตัวนี้นี่กินซีนกินเนี่ยมีเหือมีแห้งมืดกับไปเวียกโตพี่ๆให้งานก็นได้ <c oughs> <c oughs> บาแล้วขาตั้งกล้องมาตั้งเนี่ยนี่แหละ <c oughs> ขาตั้งกล้องค่อย

มาได้ทำู้ชมเด้กินข้าวเงืนน้องสาวเพื่อนไหมกินอาหารดีแม่เหมือนเงี้ยไแได้หรอมิ่นำนังน้าแม่ครับหมีอ่อนอยู่เนาะหมีน้อยได้สิบป่ายโลเนาะ